อามาก็ไปเล่าเมื่อเมื่อก็เลยเล่าว่าพระเวียดนามพระกัมพูชาพระไทยพระเมียนมา แล้วก็ พระที่มาเลเซีย ก็ไปอยู่วัดเดียวกัน ก็เรียนหนังสือ เรียนพระธรรม โอ้โหท่องกันใหญ่ ครูบาอาจารย์ก็ให้ท่อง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 อามาก็ไปเยี่ยม พอไปเยี่ยมมามานั่งคุยโอ้โห เขาบอกว่า บอกแต่ละองค์เครียด ก็แปลว่า นี่ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้านะแต่เครียดกันเป็นแถวเป็นแนว อันนี้ธรรมะนะไม่ต้องพูดเรื่องศึกษาทางโลกแล้วเครียด แต่ไปเจอพระเวียดนาม มีพระเวียดนามชาติเดียวนะประหลาดที่สุดก็คือ ท่านบอกไม่เครียดสนุก เอาละสิตอนนี้แล้วศึกษาเก่งมาก อะไร อามาก็เลยบอกว่าแล้วก็บอกว่า ฝ่ายพระที่เครียดทั้งหลายก็บอกว่าสู้ไม่ได้ แปลกมากท่านท่องทั้งวัน ท่านท่องทั้งวันเนี่ยท่านก็ยกไอ้นิมนต์มาสองรูป เป็นเป็นเณรรูปหนึ่งเป็นพระรูปหนึ่ง ตอนนี้ยังอยู่ในไทยอยู่ ท่านบอกเนี่ยโอ้ท่านรู้สึกตื่นเต้นถามอามาก็ถามว่า เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ท่านบอกฟังแล้วตื่นเต้นโอ้โหมันเป็นเหตุเป็นผล ยิ่งจำยิ่งมีความสุข เพราะเป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้า มันจะเป็นข้อมูลในการที่จะทำให้ตัวเองออกจากทุกข์ไม่เคยเครียดเลยแม้แต่น้อยกับยิ่งตื่นเต้นมีความสุขและสนุก อันนี้มาจากอะไรเนี่ยฉันทะและเป็นกุศลฉันทะ เอาแล้วพระไทยก็ดีเมียนมาก็ดีลาวก็ดี กัมพูชาก็ดีแล้วทำไมเครียด ก็บอกว่า กลัวจำไม่ได้ กลัวสอบไม่ได้ มันไปแล้วนะแต่เนี้ย แล้วกลัวไม่ทัน ไปว่ามาจากอะไรเนี่ยมาจากโทสะ มาจากปฏิฆะ การศึกษาธรรมะหรือการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ถ้าตั้งต้นด้วยแบบนี้แล้วจะมีข้อจำกัด ว่าเราอย่างเหมือนพวกเราเนี่ยฟังธรรมะฟังแค่ตั้งลิมิตว่าฟังแค่ชั่วโมง ฟังแค่สองชั่วโมงบอกมันเต็มแล้วมันเต็มแล้วมันพอแล้ว นี่คือคือการเป็นอโยนิโสมนสิการะ พอเป็นอโยนิโสคือการมนสิการที่ผิดปุ๊บมันก็เป็นไปจากโลภะฟังด้วยโลภะฟังด้วยทิฏฐิฟังด้วยมานะฟังด้วยโทสะฟังด้วยอิสสาฟังด้วยมัจฉริยะฟังด้วยกุกุจจะ ฟังด้วยโมหะ หิริกาโนตบะอุทธัจจะแปลว่าอะไรอกุศลเล่นงาน อย่างนี้เขาเรียกอลักขทูปริยัติ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการไม่ประพฤติธรรมตามสมควรแก่โลกุตตรธรรม เป็นการปฏิบัติผิดด้วย เป็นไปได้ยังไงศึกษาธรรมะของพระเจ้าแล้วเครียด แล้วก็ที่แปลกนั่นก็คือกล่าวธรรมะของพระเจ้าน่าเครียด กล่าวยิ่งน่าเครียด เออนี่เป็นเรื่องประหลาดแล้ว ใช่ไหมล่ะ การปฏิบัติธรรมไปเครียดอย่างนั้นได้ยังไงในนี้ชี้เห็นอะไรชี้เห็นว่า เออหลักการปฏิบัติในพระธรรมคำสอนพระเจ้าเคย พวกเรามีไหมฟังธรรมะแล้วฟังไปฟังมาแล้วปวดหัว มีไหม มีไม่มี ไม่เหลือ ฟังไปฟังมาแล้วถีนมิทะเล่นงาน หดหู่เซ็ง อันนี้นี่ยุ่งแล้วงานเนี้ย เป็นไปได้ยังไงฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะถ้าเราตั้งกุศลจิตไว้ ตั้งศรัทธาไว้ตั้งความเพียรไว้ตั้งสติตั้งสมาธิตั้งปัญญาไว้จะไปปวดหัวได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ที่จะปวดหัว อาจจะล้า เมื่อกุศลจิตเกิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยร่างกายล้าได้ ไม่ไม่แปลก แต่ถ้าลองเข้ามาอยู่ในกลุ่มของสมาธิสิกขาก็พัก ที่มันจะไปล้าก็ไปอยู่ในตัวปัญญานั่นแหละเวลาไปวิจัยแยกแยะ แต่ว่าจิตมันไม่ได้เป็นอกุศลนะแต่เมื่อ ใช้พลังในการวิจัยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันต้องใช้พลัง มีได้ที่ล้าวาระนั้นท่านจึงเนี่ยให้มาหยุดกับสมาธิ ต้องการบอกพวกเราว่าการปฏิบัติธรรมต้องสามารถดำเนินชีวิตได้ในทุก ทุก ทุกประเด็นทุกเรื่องต้องให้กุศลจิตเกิดให้ได้ ถ้ากุศลจิตเกิดไม่ได้นี่แปลว่าเป็นการปฏิบัติผิด ปฏิบัติผิดแล้วเราเองนะปฏิบัติผิด บางคนคือคือพวกเราเนี่ยเคยเคยศึกษาทางโลกเคยเรียนเคย ไอ้ร่องเดิมเนี่ย ร่องที่เคย อ่านหนังสือแล้วเครียด ฟังข้อมูลต่างๆแล้วเครียดเนี่ยไอ้ร่องตรงเนี้ย ร่องตรงเนี้ยมัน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 ร่องลึก แล้วมันชำนาญมันจะวิ่งไปมุมนั้นตลอด มันจะวิ่งไปมุมนั้นตลอด อามาอ่านพระไตรปิฎกอ่านมาอามาไม่เคยเครียด เพราะอะไรรู้ไหมอามาก็เปิดบางทีอามาก็ดูอยู่แค่สองสามประโยค บางทีก็ดูดูไปทั้งหมดเบ็ดเสร็จก็มาดูประเด็นตรงนั้นดูประเด็นนี้ แต่ว่าสติได้เจริญ สมาธิเกิดปัญญาเกิดหรือฟังพระธรรมเนี่ย เอาหนังสือที่ โยมสรุปเอามาดู ขึ้นไปบนรถ มาก็มาดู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 แล้วก็อธิบายให้พระฟัง เนี่ยแต่ละประเด็นที่บอกว่าเออเนี่ยประเด็นตรงเนี้ย ประเด็นตรงนี้เป็นเป็นประเด็นที่ต้องต่อยังไงประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นที่ ที่ต้องสรุปยังไงก็บอกอธิบายอธิบายอธิบาย พระท่านไปด้วยโยมที่นั่งอยู่ในรถว่าบอก โอ้พอฟังอย่างนี้รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้นว่าโอ้เป็นประโยชน์มากเป็นประโยชน์มากแต่ถึงแม้ถ้าอ่านไปธรรมดา ถ้าไม่เจาะเข้าถึงการ ว่าสติปัฏฐานเกิดยังไงสมาธิเกิดยังไงปัญญาเกิดยังไงก็จะไม่ได้ไม่ได้การปฏิบัติในการอ่าน งั้นการดำเนินชีวิตของพวกเราจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้การปฏิบัติผิดและปฏิบัติถูกในทุกเรื่องเลย ถ้าศึกษาพระธรรมแล้วเข้าใจธรรมะ การปฏิบัติเข้าถึงแล้วแปลว่าท่านทั้งหลายไม่ว่าจะทำกิจใดๆทั้งหลายเนี่ย มันกลายเป็นเนื้อเป็นตัว สติเนี่ยกลายเป็นเนื้อเป็นตัวทุกกระบวนการความคิดสติต้องมามีส่วนทั้งนั้น ไม่ปล่อยให้ความคิดเกิดขึ้นอย่างเลื่อนลอย สติมากำกับในทุกประเด็นพอสติมากำกับแล้วแปลว่า ถ้าดึงปัญญามาได้ดึงความเพียรมาได้แล้วก็มีความเข้าใจชัดในประเด็นใดๆมันกลายเป็นสติปัฏฐาน พระองค์คุณมานี่ ความมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติแปลว่ามาแล้วใช่ไหมเหมือนเคยยกตัวอย่างบ่อยๆที่บอกว่า การกระทำให้มาก ถ้าในขณะนั้นเราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปไประลึกถึงบุคคลอื่นสัตว์อื่นแต่ระลึกถึง ลมหายใจเข้าออกของตนเอง หรือระลึกถึงอิริยาบถที่กำลังยืนเดินนั่งนอน หรือกำลังระลึกการก้าวไปถอยกลับแลตรงแลเหลียวหรือดึงเอาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อมาระลึกหรือเจาะไปที่ธาตุดินน้ำไฟลม หรือเจาะไปถึงกระแสชีวิตที่ตายกับกระแสชีวิตที่เหมือนศพที่เราแบกขันธภาระ ในขณะที่สติหรือกำลังระลึกคุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้น สติที่กำลังดำเนินเป็นไปอยู่หรือการระลึกเป็นไปอยู่ในขณะนั้นปิดบาปได้ความเพียรประคองปัญญารู้ชัด ในขณะกระทำให้มากนี่เขาเรียกว่ารักษาตนนะ เนี่ยรักษาตน กระทำให้มากเพียรพยายามขมักเขม้นให้บรรดาสติมีกำลังมากขึ้นความเพียรมีกำลังมากขึ้นสมาธิมีกำลังมากขึ้นปัญญารู้ชัดจัดเก็บทุกขั้นตอนมากขึ้นนี่เขาเรียกว่า อย่างนี้คือรักษาตน พอไปสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ก็ตั้งขันติไว้ ขันติ คือความอดทนต่อการที่จะไปสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ตั้งอวิหิงสาคือการไม่คิดเบียดเบียน ตั้งเมตตาคือความรักความปรารถนาดีแล้วก็ตั้งกรุณาจิตคือความสงสารปรารถนาจะให้เขาพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ อย่างนี้ชื่อว่ารักษาผู้อื่นใช่ไหม รักษาบุคคลอื่นฉะนั้นการรักษาบุคคลอื่นสติที่ตั้งกรณีที่มีขันติในการสัมพันธ์กับบุคคลอื่นมีความไม่คิดไม่เบียดเบียนในการสัมพันธ์กับคนอื่นมีเมตตาในการสัมพันธ์กับบุคคลอื่นมีกรุณาในการสัมพันธ์กับบุคคลอื่นการรักษาบุคคลอื่นในขณะนั้นชื่อว่ารักษาตน การตั้งสติปัฏฐานที่กำลังดำเนินอยู่ที่ตนกำลังดำเนินอยู่ฝึกอยู่เพียรพยายามให้เจริญให้พัฒนาขึ้นอย่างนี้ชื่อรักษาตน การรักษาตนก็ชื่อว่ารักษาคนอื่นการรักษาคนอื่นก็ชื่อว่ารักษาตน คุ้มครองตนก็ชื่อว่าคุ้มครองคนอื่นคุ้มครองบุคคลอื่นก็ชื่อคุ้มครองตนเป็นอาการแบบนี้นะ ทีนี้เวลาเรา เราถ้าเราเข้าใจในการดำเนินชีวิตอย่างนี้ปุ๊บถามว่ามีเรื่องใด ที่สติปัฏฐานจะไม่เป็นที่จะจะไม่ไม่เป็นที่ตั้งของสติปัฏฐานไม่มีเลย ไม่มีเลยนะเนี่ยแม้แต่เราจะอ่านหนังสือแม้เราจะฟังพระสัทธรรม สติก็ได้อาหารมากขึ้น ความเพียรก็ได้อาหารมากขึ้นปัญญาก็ได้อาหารมากขึ้น ใช่ไหมความเชื่อมั่นทั้งหลายก็เกิดขึ้นแต่ทีนี้ให้สังเกตดูไหมว่าชีวิตเราก็เนี่ยล่วงการผ่านกันมาทุกขณะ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  แต่ทำไมเราได้ความกำหนัดบ้างขัดเคืองบ้างลุ่มหลงบ้างหดหู่บ้างท้อแท้บ้างอันนี้เป็นอะไรเนี่ย แล้วชีวิตก็แตกดับสืบต่อแตกดับสืบต่อแปลว่าเราทำขณะให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์จริงๆเลยนะ ทำไมเราทำเราทำไมเบียดเบียนตัวเองประทุษร้ายตัวเองแบบนี้ ใช่ไหม คือบางทีเราขับเน้นไปที่กิจข้างนอกกลายเป็นว่า จิตไม่มีสติปัฏฐานกำกับ และทีนี้กระแสชีวิตก็ล่วงกาลไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมเกิดดับสืบต่อไปเรื่อยวัยก็ล่วงไปชีวิตก็เสื่อมไป ชั้นแห่งวัยก็ละลำดับไป ไอตัว มัจจุราช มฤตยูทั้งหลายก็ดัก ดักอยู่ทุกๆทางนะทางจักขุทวารวิถีก็ดัก คอยตัดรอนทางทวารตาก็คอยตัดทางทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายและทวารใจ ในทางหกทวารเนี่ยมรณะภัยคอยดักหมดเลย ไอตัวกระแสชีวิตที่มันเกิดดับสืบต่อเกิดดับสืบต่อไปมันเพื่อจะไปเปลี่ยนภพ ทีนี้มันเกิดดับสืบต่อมันไม่เป็นบารมีไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิไม่เป็นปัญญาที่เสียหายมากเลยนะ และเราคุ้นเคยแบบนี้มานานแล้ว พวกเราเป็นพวกเอ่อ ขันธ์อายตนะธาตุที่มันเกิดดับสืบต่อไม่ขาดสายก็เรียกว่าสังสารวัฏใช่ไหม แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าศีลสมาธิปัญญามันไม่เจริญขึ้นไม่เจริญขึ้นก็แปลว่าไอ้สังสารวัฏมันจะหยุดการสืบต่อยังไง แล้วนิพพานมันจะได้ได้จากไหนเป็นไปไม่ได้เลยมันก็เล่นกับสังสารวัฏอย่างนี้แหละ เนี่ยถึงบอกว่าเวลาเพราะการเรามาพบ พระพุทธเจ้าพบพระสัทธรรมเรามารู้ความจริงของชีวิตเราจึงไม่ปล่อยให้ขณะ ในชวนะ ทุกชวนะเนี่ยมันเสียหาย ก็เลยต้องตั้งสติไว้ก็คือตั้งสติปัฏฐานไว้ ไอ้การตั้งสติปัฏฐานอย่างนี้เขาเรียกปฏิบัติถูก แต่ถ้าไม่ตั้งเขาเรียกปฏิบัติผิด นี่เป็นแบบนี้นะ ทีนี้การที่จะตั้งได้ขนาดนี้แปลว่าความเข้าใจแปลว่าต้องต้องชัด ถ้าความเข้าใจไม่ชัดเสียหายเลยทีนี้แล้วก็ปล่อย สีมาปรากฏทางทวารตาลงสู่ทวารใจเสียงปรากฏทางทวารหูลงสู่ทวารใจกลิ่นปรากฏมาทางทวารจมูกลงทวารใจรสกระทบทวารลิ้นลงสู่ใจธรรมารมณ์ปรากฏแก่ใจ ไอ้ชาวนะที่สืบต่อสืบต่อสืบต่อ ไม่มีศีลสมาธิปัญญาในนั้นเลย แล้วสติปัฏฐานอยู่ไหน สมปัฏฐานอยู่ไหนอิทธิบาทอยู่ไหนอินทรีย์พละโพชฌงค์มรรคไม่มี เป็นอะไร เป็น อาสวะโอคะโยคะคันธะอุปาทานนิวรณ์กิเลสสังโยชน์ อะไรตามมา ก็ยืดเยื้อไง มันเป็นแบบนี้นะแทนที่จะสติปัฏฐานสมปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์มรรคเกิดไม่ใช่แล้วอาสวะโอคะโยคะคันธะอุปาทานนิวรณ์กิเลสสังโยชน์ เต็มไปหมดรกรุงรังหมด เขาเรียกปฏิบัติผิด นั้นเราทำไมเราต้องรู้อกุศล ทำไมถึงรู้จักกุศลนี่สำคัญมากนะ แล้วทำไมต้องรู้โพธิปักษ์ ถ้ารู้อกุศลก็อบายทุกขติถ้าการอกุศลไม่ได้ก็อบายทุกขติวิบัตินรก ปล่อยให้กุศลเกิดก็เป็นสุคติโลกสวรรค์ ถ้าทำสติปัฏฐานสมปัฏฐานเกิดก็ไปนิพพานใช่ไหมหลักการก็อย่างนี้ก็ดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์ไป ตกลงยาวทางไหน ก็ให้ชัด ห้ามวิจิกิจฉา ขจัดความลังเลสงสัยเสียแล้วก็ถามตัวเองให้ชัดว่า ตกลงจะเดินทางไหนกันแน่ จะเอายังไงดีไปปรึกษา ปรึกษาตนเองอ่ะจัดประชุมแล้วก็ปรึกษานะโยมๆนะประชุมปรึกษา ประชุม กลุ่มกุศลธรรมทั้งหลายก็ปรึกษาแล้วก็ ห้ามบอกว่า ไปเรื่อยๆประเด็นคืออยู่งี้ว่า ถามพวกเราว่า ถ้าจะทำศีลสมาธิปัญญาให้เกิดหรือทำสติปัฏฐานให้เกิดเหนื่อยไหมถามเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมถ้าจะทำการถ้าจะดำเนินชีวิตด้วยสติเนี่ยเหนื่อยไหม ใครเหนื่อยบ้าง บอกความจริงมานะ หลายคนเหนื่อย เหตุผลที่เหนื่อยก็คือเหนื่อยต่อการที่ต้องตอบความโลภโกรธหลงเนี่ยเอตนามานะทิฏฐิ คือคือคำว่าเหนื่อยในที่นี้ก็คือพอเราตั้งสติปุ๊บ ไอ้ตัณหามานะทิฏฐิมันบอกไม่เอา เราจะไปทางนี้ แล้วก็ถูกลากมา ใช่ไหม เราก็อยากจะเป็นคนดีเราอยากจะประพฤติดีเราอยากจะได้ดีๆนี่แหละแต่มันเขาเรียกว่ามันดึงไม่ขึ้นดึงตัวเองไม่ขึ้นมันได้แค่ มันได้แค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ถูกลากไป ฉะนั้นการมันเลยเหนื่อยใครเคยเป็นอาการแบบนี้ไหมหนุนเป็นไหม มันเหนื่อย คืออยากจะทำดีมันก็ได้แค่ พอประมาณ เช่นว่าทำไมต้องทำตั้งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงขอไปเละละเล่นๆคืออยากปล่อยใจบ้างอ่ะเคยเป็นไหมอยากจะปล่อยใจไปตามลมพัดใบไม้ สายลมแสงแดดอยากจะดูทิวทัศน์สวยๆงามๆเผลอๆบางทีอยากจะฟังเพลงบ้าง อยากจะดูการละเล่นอยากเหมือนเหมือนเราเข้าไปใน ในโทรศัพท์แล้วเราเข้าไปในไลน์เข้าไปในใน ไปหาข้อมูลแล้วอยากจะ เข้าไปดูปลาบ้างดูเสือไอ้ดูสัตว์สิงโตบ้างไอ้ดูเขาเต้นรำบ้างชุดสวยๆบ้างดูอาหารอร่อยอร่อยอะไรเนี่ยอยากจะเข้ามีไหม เออมันมัน คือเราไม่อยากจะอยู่กับสติปัฏฐานเรารู้สึกว่ามันมันไม่ไหวมันอึดอัด ขอไม่เป็นสติปัฏฐานบ้างได้ไหม ขอมีเวลาส่วนตัวที่อยากจะ อยู่กับกิเลสบ้างเลย ก็คือธรรมะก็ทำนะจะให้ทำอย่างหามรุ่งหามค่ำมันเครียด ขอผ่อนคลายบ้างให้ดูอะไรสวยๆมาไปเล่นกับเด็กบ้างงองแงงงองแงงสนุกสนานเนี่ย คือรู้สึกโอ้มีความสุขมันคลายมันผ่อนคลายไงเพราะเครียดพอเครียดมาเห็นเด็กวิ่งไปวิ่งมาก็ไปหยอกล้อกับเขา ใช่ไหมเอาใครมีประมาณแบบนี้บ้าง ไอ้ทานก็อยากจะไปศีลก็อยากจะรักษาสติปัฏฐานก็อยากจะทำแต่ขอเป็นระยะ แต่ถ้าทั้งวันทั้งคืนโอ้ยตายดีกว่า <laughs> ยังไม่ไหว ใครมีใครมีใครยังมีความคิดประมาณแบบนี้บ้าง ถ้าศึกษาหรือมีจิตสำนึกในการที่จะทำให้สติปัฏฐานเกิดจริงๆอาการมันจะเป็นยังไง มันจะฟังและฟังและจับทุกประเด็นว่านี้มีประโยชน์นี้ไม่มีประโยชน์นี้มีสาระนี้ไม่มีสาระนี้เป็นเป็นธรรมดำธรรมขาวนี้เป็นสิ่งที่ควรเจริญและไม่ควรเจริญสาระจริงๆไม่มีศีลอยู่ในนี้ไม่มีสมาธิอยู่ในนี้ไม่มีปัญญาอยู่ในนี้ ไม่ได้มีองคุณแห่งการที่จะดำเนินชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งความสิ้นทุกข์เลยเนี่ย โอ้มีแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นคือประเด็นทำให้กล่อมหมู่สัตว์ให้เพลินไปด้วยตัณหามานะและทิฏฐิเท่านั้นมันเจาะเข้าไปเห็นจริง และมันเป็นมองสิ่งใดสติมันจะแข็งแรงปัญญาจะชัด พอสติมีกำลังปุ๊บจับประเด็นนั้นมาก็ไปเจาะประเด็นจริงๆว่าถ้ามันดีจริงเราจะฟัง คือดีในที่นี้แปลว่ามันทำให้ศรัทธาเจริญขึ้นความเพียรเจริญขึ้นสติสมาธิปัญญาเจริญขึ้นเราจะมนสิการสิ่งนี้จริงๆแต่พอมนสิการไปปุ๊บจิตใจก็เริ่มกำหนัดบ้างขัดเคืองบ้างลุ่มหลงบ้าง กลายเป็นคนไม่แข็งแรงในกุศล เลย จิตใจกลับกลายเป็นอ่อนแอพอเจอสังเกตได้พอเจอบาปเจออกุศลกระทบกระทั่งหน่อยก็ทิ้งตัว ทุกข์ระทมอยู่นั่นแหละ แล้วก็ล็อกทิฏฐิล็อกทัศนคติกอด พเนาพนอกับไอราคะโทสะโมหะอยู่อันนี้ไม่ใช่ละเสพ แต่ถ้าเป็นความจริงหรือถ้าเป็นสติปัฏฐานจริงๆเนี่ยทุกประเด็นมันจะดึงมาเลยนะ ดึงมาสอบถาม อย่างยกตัวอย่างเคยยกไปบ่อยว่า สมมติว่า เพลง โอ้เพลงนี้เพราะใช่ไหม บอกอ่ะ เพราะตรงไหนเอามาว่ากัน ที่เพราะหรือมันมันให้อะไร จะเอาเนื้อหามาว่าเลยว่า ขอขอเช็คเนื้อหาเพลงหน่อยดิ พูดเรื่องอะไร มีคำว่าสติอยู่ในนี้ไหมมีคำว่าความเพียรอยู่ในนี้ไหมมีคำว่าปัญญาอยู่ในนี้ไหม มีคำว่าศีลสมาธิปัญญามีอยู่ไหมไม่มีมีการอธิบายเรื่องขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทบอกทำให้เราหายมึนหายโง่ในนี้ไหมไม่มีได้อะไรได้ความเพลิน ได้ความเพลินได้ความมัวเมาลุ่มหลงโอ้ไม่ไม่ไม่เกื้อกูลต่อปัญญาเลยไม่เกื้อกูลต่อปัญญา เนี่ยมันมันจะมันจะเข้ามาวิจัยทุกเรื่องเลยนะ เอ้าตัณหาเชิญอธิบายเหตุผลมามันดียังไงมันจะบอกนี่นะ ทิฏฐิทำไมล็อกความเห็นกลัวอะไร กลัวอะไรที่กอดความเห็นเขาไว้นะกลัวอะไร ถ้าจริงมันต้องกล้าเปิดเผยมันต้องกล้ามาวิจัยต้องกล้าแยกแยะ เนี่ยมันขนาดนั้นเลยนะ เราเราเคยเราเคยดึงความคิดของคนเราเองอะที่ไปจมอยู่หรือไปมัวเมาลุ่มหลงกล้าที่จะดึงความคิดนั้นมาให้ปัญญาตรวจสอบจริงๆไหมแบบตรงไปตรงมากล้าไหม แล้วกลัวอะไรอ่ะ กลัวสิ่งที่เรายึดถือไว้มันไม่เพราะมันจริงๆที่ยึดถือไว้มันไม่ดีจริงใช่ไหมถ้ามันดีจริงมันต้องทนต่อการพิสูจน์ ทนต่อการตรวจสอบ แล้วก็ไม่ไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องสิ่งนั้นแล้วสติสมาธิปัญญามันต้องเจริญขึ้นจิตใจมันต้องเข้มแข็งขึ้นใช่ไหมแล้วความเชื่อมั่นต้องเกิดขึ้น ความเบิกบานล่าเริงทั้งหลายมันต้องเกิดขึ้นสิ เนี่ย การถ้าปฏิบัติอย่างนี้ คิดว่ากิเลสมันจะมีที่ยืนในสังคมไหมถามนี้ เอ๊ะเราเราเป็นการปฏิบัติธรรมแบบปณีประนอมกับกิเลสหรือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ย เรายังรู้สึกว่ากิเลสเนี่ย มันจำเป็นกับชีวิตเราไหมถามจริง ราคะโทสะโมหะมันยังเป็นความมีความจำเป็นไหม ยามลินดาจำเป็นไหม โลภะโทสะโมหะเนี่ยมันยังจำเป็นไง ไม่จำเป็นใช่ไหม หรือบอกเอ้ยถ้าเราไม่มีโลภไม่โกรธไม่หลงเราจะอยู่ในสังคมไม่ได้เคยเคยคิดแบบนี้ไหม เอ้ยเราก็เสียเปรียบเขาสิ คิดอย่างนี้ไหม การคิดแบบนี้แปลว่าไม่เข้าใจ ปัญญาไม่มีทางเสียเปรียบโลภะโทสะโมหะ สติไม่เคยเสียเปรียบโลภะโทสะโมหะ และการเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่ ไม่ใช่เจริญแบบหลบลี้หนีหน้า ไม่ใช่หลบๆซ่อนๆ แต่เป็นการกล้าเผชิญในการที่จะเผชิญหน้ากับโลภะโทสะโมหะ เห็นคนพาลเห็นคน กระทำอกุศลทั้งหลายไม่ใช่วิ่งหลบกลัวหงอไม่ใช่การปฏิบัติไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจเลย เข้าใจไหมล่ะ เออแปลก เอางี้ เวลาเราไปอยู่ในแวดวงคนทั่วๆไปเนี่ย เวลาคนทำบาปทำอกุศลเนี่ยโอ้โหเอะอะมาเทิงเสียงดัง เอะอะโวยวายใช่ไหม เช่นเด็กในบ้านเนี่ยเวลามันเกิดอกุศลมันร้องวีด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 คนในบ้านหงอหมดเลยอันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีสติปัฏฐานกันสักคนในบ้านนั้นไม่มีสติปัฏฐานถ้าสติปัฏฐานเกิดขึ้นมาปุ๊บจะยอมจำนนกับเด็กอย่างนั้นไหม ไม่เลย กลับมีปัญญารู้วิธีการจะจัดการให้อกุศลของเด็กนี้ออกยังไง มีวิธีด้วย อามาก็เลยเล่า อามาก็ยังเล่าเรื่องเอ่อ หมอที่มา ที่โยมส่งมาให้มาดูมานวดให้ อามาก็ถามว่าเขาอยู่กับลูก มีลูกสองคน ลูกคนโตสองขวบถึงสามขวบ ไอ้คนเล็กกันหนึ่งขวบเอ้ยกำลังเกิดแต่นี้ก็ต้องแยกกันดู ตอนกลางคืนก็แม่ก็ต้องไปดูเด็กไอ้ตัวตัวเล็ก พ่อก็ต้องดูไอ้ตัวโตเนี่ยไอ้ที่มันก็ร้อง ร้อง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  มันจะไปหาแม่ ไปหาแม่แม่ก็ต้องอยู่ไม่ได้ใช่ไหมไอ้ทำไงพ่อก็ง่วง ก็เลยนึกถึงคำพระ ว่า ไอ้การร้องไห้เนี่ย ถ้าใครร้องดังกว่าไอ้คนร้องน้อยกว่ามันยังเงี่ยหูฟัง <laughs> พ่อไม่รู้จะไปยังไงพ่อเลยนอนร้องไห้ดังๆมาฮือร้องปิดไปแล้วก็ร้องไห้ ไอ้เจ้าเด็กก็ ไอ้เด็กก็ก็ตกใจ เอ๊ะไอ้พ่อร้องไห้มันก็เล็งฟังสักพักหนึ่งมันมันก็เข้ามากอดพ่อโอ้ป้าป้า หนูหนูไม่ไปหาม้าแล้วหนูจะอยู่กับพ่อพ่ออย่าร้องนะพ่อก็ร้อง <laughs> ร้องร้องนะครับทีนี้ก็กล่อมกล่อมกล่อมพ่อไปแล้วมันก็เด็กไงโมหะมีกำลังนี่มันจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรแต่พังก็หลับไป เราก็เลยมาบอกพระอาจารย์เนี่ยผมใช้วิธีเนี่ยผมถึงได้หลับได้ เห็นไหมว่าเออสติปัฏฐานเนี่ยหรือตัวปัญญาเนี่ยมันไม่ยอมแพ้กิเลส มันไม่ยอมจำนน ใช่ไหมล่ะอันนี้ ไอ้ที่ทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อให้ ปัญญาเนี่ยเขารู้ขอบเขตของกิเลสหมด รู้วิธีการจัดการกิเลสหมด กิเลสจะมีอิทธิพลอิทธิฤทธิ์ขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะเกินขอบเขตของปัญญาไปได้ ถ้ากิเลสเป็นเหมือนทะเล มหาสมุทรปัญญาก็เหมือนกับขอบของมหาสมุทร น้ำมหาสมุทรจะดันน้ำสูงขนาดไหนก็ไม่สามารถจะเลยขอบ เลยฝั่งไปได้งั้นฝั่งเหมือนปัญญาก็จะต้องคอยควบคุม ปริมาณของน้ำทะเลหรือมหาสมุทรนั้น ฉันใดสภาพของปัญญาก็จะพัฒนาแปลเปลี่ยนไปเพื่อจัดการกับกิเลสคุมกิเลสได้ตลอด ถ้ามนุษย์พัฒนาปัญญานั้นกิเลสจะซับซ้อนขนาดไหนร้ายกาจขนาดไหนปัญญาก็จะสามารถจัดการกิเลสได้ แต่ปัญหาของมนุษย์เนี่ยพอมนุษย์ไม่พัฒนาปัญญา ให้อยู่เหนือกิเลสปัญญาก็จะไปรับใช้กิเลสนี่อันตราย อันตราย งั้นพวกเราศึกษาสติปัฏฐานพวกเราศึกษาเจริญสติเจริญปัญญาความเพียรเป็นต้น จัดการกิเลส ไม่ใช่ยอมจำนนต่อกิเลส นี่เป็นแบบนี้นะ พอเข้าใจไหมเล่า เออก็เลยวันนี้ว่าจะถามพระอีกรูปหนึ่งเวลาหมดเลยถึงจะมาเลยพูดอะไรไปไม่รู้ พอจับประเด็นได้ยัง สรุปคือ ต้องไม่ยอมจำนนต่อกิเลส ต้องไม่ยอมจำนนและก็ต้อง เร่งรีบในการพัฒนาสติหรือฝึกสติ ปัฏฐานปัญญาและความเพียรทั้งหลายให้แข็งแรง จนรู้สึกว่า กล้าที่จะจัดการกับราคะโทสะโมหะได้ และ ถ้าบอกพวกเราว่า ท่านทั้งหลายรู้ไหมว่ากิเลสเนี่ย เขาไม่มีกำลัง กิเลสเนี่ยอ่อนแอมาก เขาไม่มีกำลัง อย่างที่เราคิดหรอก แต่เพราะเรานี่แหละ ไปให้อาหารเขาอย่างติดต่อและต่อเนื่องติดต่อและต่อเนื่อง ดูเหมือนเขามีกำลัง หยุดให้อาหารปุ๊บเดี๋ยวนี้เขาจะทรุดทันทีเลย กิเลสต้องกินอาหารตลอด แต่สติและปัญญาให้อาหารเพียงครั้งเดียวอยู่ได้บางทีเป็นวันเลย มันมีพลังอานุภาพมาก อันนี้บ่งบอกว่าชีวิตที่ผ่านมาเราให้อาหารของกิเลสโดยไม่รู้ตัว เขาเลยมีอิทธิพลกับชีวิตของพวกเราเต็มไปหมดเลยตอนนี้ งั้นถ้ารู้ความจริงอย่างนี้รีบให้อาหารของสติปัญญาและความเพียรเป็นต้นเสีย แล้วท่านทั้งหลายจะจะปลอดภัย โอเคยัง อ่ะต่อไป เจริญ อานาปานสตินะ เจริญอานาปานสติหรือท่านทั้งหลายปรารถนาจะเจริญเมตตาก็ไม่เป็นไรท่านทั้งหลายเชิญ เลยมาแปดนาทีแล้ว ตั้งใจ ได้